สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปที่สองของวันนะคะ แอดก็ได้รวบรวมสถิติหวยที่ออกวันอาทิตย์ ย้อนหลัง ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ พร้อมกับเลขออกบ่อย แล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักนะคะ มาในคลิปเดียวจบเลยเนาะ เพื่อคำนวณในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าสถิติจะได้เลขอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เลขออกบ่อยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ออกด้วยกันทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข ศูนย์หกสอง สามเจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ แล้วก็ห้าหกสี่นะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นแผ่นแรกนะคะ ข้อมูลอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ ยังไงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ลองแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ก็อันนี้เป็นแผ่นที่สองนะคะ ในส่วนของเลขออกบ่อยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ หรือเลขบนนั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูเลขออกบ่อย เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งหรือสองตัวบนนะคะ ออกทั้งหมดสี่ครั้งได้แก่เลข หนึ่งหนึ่ง สองสอง ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข ศูนย์สี่ หกสอง ต่อมานะคะ ออกทั้งหมดสองครั้ง ได้แก่เลข ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสอง สองสาม สามสาม สามเจ็ด หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็อันนี้ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ อันนี้ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของเลขสองตัวเลขบนนะคะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักค่ะ เรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง แล้วก็อันดับสุดท้ายค่ะ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักร้อย ต่อมาค่ะ หลักสิบ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง แล้วก็เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งด้วยกันในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหก เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง แล้วก็อันดับสุดท้ายค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูรางวัลเลขท้ายสองตัว หรือเลขล่างนะคะ ออกทั้งหมดสี่ครั้งได้แก่เลข เจ็ด เก้า ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข สี่ศูนย์ หกเก้า ต่อมานะคะ ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข สองศูนย์ สามสี่ สี่ห้า สี่เก้า หกสี่ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า เก้าแปด แล้วก็เก้าหกนะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็อันนี้ยังไงก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ในส่วนของเลขออกบ่อยทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของเลขสองตัวเลขล่าง เมื่อเรานำมาแยกตามหลักค่ะ เรามาดูหลักสิบกันก่อนเลย เลขหก เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขเจ็ด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง แล้วก็อันดับสุดท้ายค่ะ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งด้วยกันในส่วนของหลักสิบ ต่อมาค่ะ หลักหน่วย เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขห้า เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันในส่วนของหลักหน่วยนะคะ ก็อันนี้เป็นเพียงสถิตินะคะที่หวยออกวันอาทิตย์เนาะ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ พูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ตลอดไปเลยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ